สวัสดีครับเพื่อนๆ ทานข้าวกันหรือยังครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีพริกแกงหมูไข่ดาวมาฝาก สูตรนี้ทำตามกันง่ายๆเลยครับ รับรองว่าอร่อยแน่นอน ผมขอฝากช่องรายการอาหารช่องนี้ไว้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ไปดูวิธีการทำเลยครับเพื่อนๆ นี่แหละครับ ผัดพริกแกงหมู ผมกินกับไข่ดาวและข้าวสวยร้อนๆลองเอาไปทำตามกันดูนะครับเพื่อนๆรับรองสูตรนี้อร่อยแน่ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ